นี่ครับ เมื่อกี้มาดูปลาเต็มเลย <laughs> วันนี้มาทำบุญนะครับ แล้วก็มาให้อาหารปลาด้วยนะครับ มามาทางนี้ลูกมาทางนี้ลูกเก่งเลย เอ้ งงครับงงปลาเยอะ นี่ครับปลาเต็มเลย มาลงมานี่ครับ มาตรงนี้ลูก นี่ครับทุกคนปลาเต็มเลย
ลูกกบด้วย
แม่นาให้อาหารปลาอยู่นะครับ ไมกี้กำลังสนใจอยู่ครับ สนใจปลาอยู่ครับ <laughs> สนใจปลาครับแต่ไปไม่ได้ เพราะว่ามีลูกกรง <laughs>